กลุ่มห้า สวัสดีค่ะ สามสี่ ดีไซน์ไฮโซหรูล้ำนำสมัยสวยเท่มีสไตล์ใส่ใจบริการด้วยผลิตภัณฑ์ลักเท่เฮ้
น่ารักมากถ้าพร้อมแล้วสั่งการได้เลยนะฮะใช้เพลงอะไรนะอีกครั้งฮะ ใช้เพลงอะไรนะฮะ
สามสี่
โอ้โหปรบมือเสียงพวกเรา ของสารสีชมพูแล้วเกิน
ขอป้ายไฟด้วยป้ายไฟ
ไปไฟมาเชียร์ด้วย ก่อนจะไปไปขอสโลแกนก่อนดีกว่า
พร้อมหนึ่งสองสวัสดีค่ะ หนึ่งสอง เฮไทยเต้นร่วมสร้างกลุ่มชั้นนำสร้างสรรค์แฟชั่นล้ำสมัยใส่ใจด้วยผลิตภัณฑ์ลักเท่เฮ้
เอาละครับใช้เพลงอะไรนะอีกครั้งครับ
เก่งกระเด้ง
เก่งกระเด้งเอาละเก่งกระเด้งของเขาเข้าไปแล้วสั่งการได้เลยนะครับ
สามสี่ เก่งกระเด้ง เราจะเก่ง ใครมาเก่ง เด้งออกไป เก่งกระเด้ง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 เก่งกระเด้ง ใครมาเก่ง เด้งออกไป เก่งกระเด้งเด้งเด้ง เก่งกระเด้ง จะพูดเก่ง ใครมาเก่ง เด้งออกไป
เอากี่รอบเอากี่รอบเอากี่รอบ สองรอบนะสาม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 รอบเอาสามรอบพร้อมพร้อมพร้อมกองเชียร์ช่วยร้องเพลงหน่อยหนึ่งสองสาม เก่งกันเลย
ช่วยพี่เก่ง
ช่วยกันหน่อย
กระเด้งออกไป
เก่งกันเลย ช่วยกัน ไทยมาเอง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง สีสุดท้ายสี
เดอลุกซาลอนสวัสดีค่ะ สามสี่เดอลุกซาลอนสโลแกน รวมใจผลิตภัณฑ์รักเม่สวยเท่สวยสบายตามสไตล์เดอลุคเท่
โอ้โหไม่ธรรมดาอ่ะเชิญครับใช้เพลงอะไรนะฮะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างโอ้โหยากมากครับไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ร้องร้องร้องคงจะเป็นหมูหันมากกว่าไก่ย่าง ร้องร้อง เอากี่รอบเลย
สองค่ะ
สองรอบ นำทัพโดยอาจารย์นางครับแม่ครัวไก่ย่าง
ไก่ย่างพร้อมสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา ไก่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบตูดหน้าเสียบตูดหลัง จริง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 ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา ไก่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบตูดหน้าเสียบตูดหลัง จริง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 
ประเภทที่สองหกข้อหกข้อ เอาเชือก โต๊ะห้ามกินโต๊ะคนไม่ใช่แรก คู่แรก ฟังนะ คู่แรกท่านมีหน้าที่ รับประทานของบนโต๊ะนี้ให้หมด ไปตามใจชอบ ทานจนหมดห้ามกลับไปจนกว่ามันจะหมดเมื่อกรรมการอนุญาตให้ใครกลับไปคู่แรกหนึ่ง
ห้ามกินกระดาษ
จนหมดจนหมด กรรมการอนุญาตให้กลับไปได้ถึงกลับไปแต่คู่สามคู่สามมีแค่นี้มีแค่นี้หมดกลับไปสุดท้ายคู่สุดท้าย คู่สุดท้าย อย่าอย่าอย่าทำกระอักกระอ่วนอย่ากระอักกระอ่วน
แต่แมวเด็กที่นี่มีพรสวรรค์เรื่องกินอยู่แล้ว
เอาอย่างเต็มที่ เรื่องนี้ไม่พอสวรรค์มากอาจารย์บอก
ฐานนี้ฐานนี้ไม่กังวลเลย
ไม่กังวลเลยแต่ตอนนี้หลายตาเริ่มผะอืดผะอมอาจารย์นางเริ่มผะอืดผะอมแล้ว
มันกินยากอย่างเงี้ย
สีสีชมพูกระป๋องกินไม่ได้นะหนูสีชมพูอ่ะ
ห้ามกินกระป๋องนะจ๊ะและที่สำคัญห้ามกินโต๊ะเขาด้วยค่ะคนไม่ใช่ปลวก เอาละครับตอนนี้ ยังอยู่ที่โต๊ะแรกอยู่ครับไหนบอกมีพรสวรรค์เรื่องการกิน เร็วครับเร่งมือตอนนี้สีเขียวนำอยู่สีเขียวนำอยู่ สีเขียวนำอยู่สีเขียวนำอยู่ พี่ปุ๋ยฝากดูจุดแรกหน่อย เร็วเร็วโค้งต้องกินให้หมดนะเดี๋ยวผมจะตรวจสอบกระเป๋า หมดแล้วออกหมดแล้วบอก หลายคนบอกผมชอบแต่ช่วย ตอนนี้ครับโอ้โหอำนาจการทำลายล้างของหมายเลขสามอาจารย์อ้ำดีมาก อาจารย์อ้ำแกทำลายล้างได้ยอดเยี่ยมมากถุงพลาสติกไม่ต้องกินกินเฉพาะขนม โอ้โหห้ามลอกเลียนแบบ แกถนัดมากกว่าเคี้ยวนะอาจารย์อ้ำอยากไปทางอมเขาไว้แล้วมากกว่า
แค่คำไม่จะสำรับ
แกครับหมดเลย เร็วกองเชียร์เชียร์หน่อยกองเชียร์
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
เร็ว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  เห็นว่าหิวกันเหลือเกิน เราก็ให้กินกันเต็มที่ตอนนี้หมายเลขสามใกล้จะหมดแล้วเบอร์สามเรียบร้อยแล้วเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามยัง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 เบอร์สาม โอเคโอเคกลับไปเบอร์สามได้แล้วเรียบร้อยเบอร์สามแตงโม ยังเหลืออีกสามก้อนอีกสามก้อนอีกสามก้อน ได้ได้สีเขียวไปได้ไป
กินเนื้อแดงให้หมดนะ
สีม่วงบอกกูขอบายได้ไหม เหลืออีกสี่ก้อน
อีกอันหนึ่งเร็วอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเร็ว อีกนิดเดียวเองนะ
เพิ่มเพิ่มหมอยัดยัดกลับไป
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
สีแดงต้อง
กินให้หมดก่อน เคี้ยวให้หมดก่อนใส่ปากให้หมดก่อนแล้วถึงจะ เดี๋ยวเดี๋ยว เคี้ยวให้หมดก่อน
ได้ไหมผมไม่ไหวแล้ว สีม่วงจะขาดใจ เออแล้วกองเชียร์มาเชียร์แล้วสีม่วงแล้ว
ให้หมดนะ หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่าแต่เม็ดเลยเนื้อยังเพียบเลย
แดงเนื้อแดงกินเนื้อแดงให้หมดสีเขียว
นี่คือสองชิ้นเลยสองชิ้นเลยสองชิ้นช่วยแฟนได้ช่วยแฟนได้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เขียนหมดพี่เขียนหมดขอบด้วยขอบด้วย
เอาไป
อาจารย์ข้าอมกล้วยหน่อยข้าอมกล้วย
พูดสองมาพูดสองมา
ทีแรกมึงอย่าอมที่นี่ชอบอมทั้งอยู่ที่นี่
ไปไปสิ
เอากระดาษออกด้วยขนมปังเอากระดาษออกด้วยโอ้โหกินทั้งกระดาษเลย
เอกไปได้ยัง เขียนหมดก่อนเขียนหมดก่อนเขียนหมดก่อน
เคี้ยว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 
แอมคล่องมากกิน ไม่มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนยังไม่หมด เขียวก่อนเขียวก่อนเขียวก่อนเขียวเขียวเขียวกลืน
ไม่มีน้ำติดคอ
กลืนก่อนกลืนก่อน โอเค
ไม่ได้ไม่ได้สีส้มไม่ได้
เร็วเร็ว
โอ้ค่อยๆเล็มมาแล้วเริ่มเล็มมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ให้วางแผนแล้ว
เท่านั้นเลย ไปได้ไปได้ไปได้สีส้มมาเร็วอย่ากัดเร็วเร็วนี่จริงๆ
เอกเด้ออาปากด้วย เขียวก่อนกลืนก่อน
เร็ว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 
จางมาจาง
เร็ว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 ช่วยกันกินได้ช่วยกันกินได้ช่วยกันได้
ไว้หมดเลยหมดเลยเหรอ
มาดิสีม่วงทันแล้ว
ช่วยโต๊ะอื่นกินนะ
ช่วยเขาเร็วช่วยเขา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป แลบลิ้นให้ดูก่อนแล้วค่อยไป
เร็วเต็มที่อุตส่าห์จัดเต็มให้จัดหนักให้เลย ห้ามหล่นนะห้ามหล่นนะ
ต้องยืนต้องยืนตรงนี้ก่อนสิบวินาที
เออ
มากินต่อ
ห้ามห้ามทำหล่นด้วย
กลัวผิดกติกาหยิบขึ้นมากิน
แล้วมันนั่งนึกเลย ของดีๆทางนั้น ตอนนี้สูสีมากสูสี สีส้มสีส้มนำอยู่ ท้ายท้ายเหลือน้ำเหลือน้ำ
อีกอีกสองชิ้นอีกสองชิ้น
สองบาทห้าสิบสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบเท่านั้น
นี่นี่ ไป เหรียญอะไร ห้าสิบตังค์เอาเหรียญบาทอยู่นี่นี่
น้ำลาย
นี่ เขาอีกเขาอีกยังไม่
อ่าคนปิดตาคาบคนปิดตาคาบ
ห้ามจับด้วยห้ามจับ
สองบาทห้าสิบสองบาทห้าสิบ ห้ามเอามือจับนะห้ามเอามือจับ
บาทละ บาทละ เดือนอะไรแล้วเจ็ดสิบห้าเองเจ็ดสิบห้าเองเจ็ดสิบห้าเอง สองบาทหนึ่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 งเหลืออีกบาทห้าสิบเหลืออีกบาทห้าสิบ เหลือห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์
เอาไปใส่ถ้วยดิเอาใส่ถ้วยดิ อ่า สองบาทอีกสองบาท
ยี่สิบห้าเหลือยี่สิบห้า ห้า ข้ามออกครับข้ามออก ถ้าเกินข้ามออกถ้าเกินข้ามออกเหลือแค่ยี่สิบห้าตังค์ แล้วแต่อ่ะแล้วแต่เอาเหรียญไหนดีอ่ะลองดู
บาทห้าสิบ
มาได้ไหม
คนละลูกเปิดตาได้เปิดตาได้เปิดตาได้
บอกแทนได้ไหม
แล้วแต่ เร็ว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  เร็วสีม่วงแล้วสีม่วงแล้วไอ้สีเขียว